องค์นี้นี่นะ คือไม่ได้ราคาพันห้าถึงสองพันอันนี้ผมบอกตรงๆพันห้าได้ไหมองค์เนี้ย
เอาพันสองแล้วกันคุณอา
อ่ะ
อ่า
ประหยัดสองร้อยแล้วกัน
อ่ะอ่ะโอเค
อ่าแล้วรูปรูปรูปเหมือนใบโพธิ์ก่อน
หลักร้อยหมดเลยคุณอา
ห้าร้อยหมดได้ไหม
เอาสามร้อยหมดก็ได้ครับเอาสองพันหนึ่งก็ได้ครับคุณอา
ทั้งหมดนะ
ครับผมสองพันหนึ่ง
ทั้งหมดเนี่ยเอาสองพันห้าก็แล้วกัน
ครับสองพัน อ่าอันนี้ซื้อคุณอา
ปากกาคือ
สองพันห้า
ประมาณนั้น
อันนี้อันนี้ผมบอกคุณอาเขาแล้วว่าประมาณหมื่นบวกลบนะครับอันเอาสักหมื่นก็ได้ครับคุณอา
ไม่ใช่ประมาณ หมื่นห้าไม่ได้นะ
อันอันนี้หมื่นหนึ่งเห
เป็น
หนึ่งหมื่นแล้วก็ขึ้นที่สองพันคุณก็
รอคะ
อ่า
เขียนสองพันแล้วก็หนึ่งหมื่น
หมื่นหนึ่ง
ประมาณสามพันบวกลบครับอันนี้
ขอสี่พัน
ว่าแพง นะเอาเอาสามพันสองแล้วกัน
เออ ห้าได้ไหมสามพันห้าได้ไหม
เออก็ขอสามร้อย
เนี่ยดูเลยต้องหมื่นห้า
นานๆทีก็จะเอ่ยปากขอคุณอ่าสามพันห้าจบไป
อ่าโอเค สามพันห้าบนโต๊ะนะครับอันนี้หลักพันไม่กี่พันนะคุณอา อันนี้ประมาณสามพันบวกลบนี่มัน
ดูทุกไป
ขอห้าพันก็แล้วกัน
จะแพงครับคุณ นะครับ
สามพันแปด ได้ไหม
ไม่ไหวเอาสามพันสองแล้วกันคุณอา
สามพันสองใช่ไหม
สามพันสองแล้วกัน
นี่จะลองดูไหมว่าคุณเอกก็ให้ราคาเท่าไหร่
อ๋อให้ให้ดูเฉยๆ
สไตล์
ไปแต่เขาอย่ามาขอความรู้กับคุณเอหลวงพ่อกัน
ชอบสไตล์
อ๋อ
วัดพระญาติ
คือสไตล์ที่เขาเลี่ยมอะสวยนะ
สวยสวยครับ
รุ่นเนี้ยเออ
สวยสวยคุณอา
ถ้าปกติได้ประมาณเท่าไหร่คุณว่า
มันตัดแล้วมันสึกเยอะมันก็ราคาจะหายไปเยอะนะ
ราคาล่ะ
และจริงๆถ้าเผื่อปล่อยได้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อย่างนี้หลักหมื่นได้อยู่ครับอย่างนี้ได้
หลักหมื่นได้
ประมาณหลักหมื่นต้นๆได้ไหม
ขอหมื่นห้ากัน
ประมาณหมื่นบวกลบได้ไหมครับ
เอาหมื่นสองน่ะ
เดี๋ยวขอแกะดูนะ โอเคครับนะหนึ่งหมื่นนะครับ
หนึ่งหมื่นนะจบไป
มีดด้ามฝักไม้ขนาดแปดนิ้วหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน
อ๋อ พันต้นๆนะครับแม่มาคุณนะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ
พันต้นต้น
สองพันหรือสามพันอย่างเงี้ย
พันต้นๆไม่ถึงสองพันแล้ว
พันพันพันหน่อยๆก็ได้
พันสามแล้วกัน
เอาพันสองแล้วกันครับคุณนะ
โอเคโอเค
สมเด็จฟ้าผ่า
โอเคครับ
ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ
อันนี้ตอนนี้มันจะอยู่หมื่นบวกลบนะ
ขอหมื่นห้าได้ไหม
หมื่นถ้วนแล้วกันคุณอาให้ห้าร้อย
เอาให้หมื่นหนึ่งนะคนละครึ่ง
โอ้โห หมื่นพักหมื่นหมื่นเดียวพอคุณนะอันนี้เต็ม
เอาโอเคโอเค
คุณอาขอดูรูปพุทธจันทร์อีกทีดิ หมื่นเลยเหรอ
ใช่
กี่หมื่น
เกือบสี่หมื่นอ่ะ
ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยห้าหกหมื่นก็เป็นไปได้นะแต่สภาพนี้เป็นพิมพ์กลางจะอยู่ประมาณสามหมื่นบวกลบนะถามราคาคุณอาก่อนแล้วกันว่าถ้าสามหมื่นบวกลบพอได้ไหมครับก็อันนี้ถ้าหลักหมื่นต้นๆพอได้ไหมครับคุณอาเอาสี่สิบเอ็ดแล้วกันครับตึงๆหน่อยใจสามหมื่นกับหนึ่งพันเป็นสี่หมื่นหนึ่ง
เออ สี่หมื่นห้าก็แล้วกัน
เป็นสี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นสอง
สามหมื่นกับหมื่นสองนะ
พันนะ สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองก็มี
อ่าอ่านะ
นะครับอย่างนี้ถ้าถ้าไม่ข้ามหมื่นได้ไหมคุณอาหลักพันไปปลายได้ไหมครับ
ขอหมื่นหนึ่งก็แล้วกันอย่าต่อเลยจบ
นะแปดพันแล้วกันคุณอาขอแล้วกันรายการสุดท้าย
อ่าเออเออนะให้เขาไป
อันนี้แบบตึงๆ
หนึ่งศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์โอเคค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ